สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับ จะพามาชม เทคนิคการโน้มกิ่งเพื่อให้แตกยอดนะครับ มาดูอัปเดตจากคราวที่แล้วนะครับ นี่ผ่านไปหนึ่งเดือนครึ่งครับ สังเกตว่า ยอดเนี่ย ทั้งสูง เป็นกิ่งกระโดงนะครับ เป็นเป็นพวงเลยครับ ถ้าเราถ้าเราโน้มกิ่งออกมาลักษณะเนี้ย พอโน้มกิ่งสักประมาณเดือนกว่าๆเนี่ยมันก็จะสูงประมาณเนี้ยนะครับ เร็วมากยิ่งในช่วงนี้เจอฝนมันก็เลยยิ่งยิ่งแทงนะครับ แทงออก ถี่มากเราก็จะได้จากหนึ่งยอดยอดเดียวนะครับ จากยอดเดียวเราก็จะได้หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้ากิ่งกระโดงนะครับ คือกิ่งกระโดงกระโดงหนึ่งเนี่ย ก็จะโตไวมากนะภายภายในเวลาไม่กี่เดือนนะครับ นี่พาพามาดูอัปเดตนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามาดูสวนเท่าไหร่หรอกทำเป็นงานอดิเรก อ่าโอเคเดี๋ยวจะพาไปดูอีกอีก อีกวิธีหนึ่งนะครับ อันนี้แทรกก็คือ อันนี้เป็นผักหวานที่มันโทรมและใบเหลืองมันจะมีลักษณะเหลืองๆแกนๆอย่างนี้นะครับ เจอแดดเจออะไร ผมก็ใช้วิธีรูดรูดออกหมด แล้วหักกิ่ง หักกิ่งมันก็จะแตกนะครับ จากยอดเดียว จากยอดเดียวมันก็จะทยอยออกนะครับ จะสังเกตว่าเป็นเป็นปุ่มเล็กๆทยอยออกตามข้างนี้ข้างนี้ เราก็จะได้ยอดที่เป็นกิ่งกระโดง แล้วก็แข็งแรงมากขึ้น และกิ่งไหนที่เราหักแล้วมันไม่ค่อยแตกนะครับ อย่างอย่างกิ่งนี้มันมันมันแตกอยู่ ประมาณสิบกว่ากิ่งอ่ะจากกิ่งเดียวนะครับ นี่ผมเพิ่งหัก ถ้ากิ่งที่มันแตกไม่ดีนัก เนี่ยอย่างเงี้ยมันหักหนึ่งมันออกหนึ่งอย่างเงี้ยก็ยังถือว่าไม่ดีนะครับ แต่มันจะเกิดกิ่งกระโดงกิ่งนี้ครับ สังเกตสังเกตเห็นไหมครับ มันจะเกิดกิ่งกระโดงกิ่งนี้ สูงเกือบห้าสิบหกสิบเซนเลยนะครับนะครับ กิ่งนี้มันจะ ยาวมาจากพื้นเลยนะครับถ้าสังเกตเห็นจากข้อ เนี่ยครับมันจะทำให้ อ่ามันแตกได้ไวอันนี้เทคนิคใช้ แก้ไขต้นที่โทรมและเหลืองแล้วมัน มันไม่แกละแค่กันไม่โตทีนะครับ เราใช้วิธีรูดใบเด็ด เด็ดกิ่งออกให้หมดเลยครับเนี่ยเหลือไว้อย่างเงี้ย เดี๋ยวมันจะทยอยแตกอ่าลองดูกิ่งนี้นะครับหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่าประมาณสิบยอดนะครับสิบยอดเนี้ยนั่นหมายความว่าเราสามารถเก็บยอดได้ เมื่อมัน โตขึ้นมาเป็นกิ่งขาวๆลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ เราก็หักตรงยอดมันอีกทีหนึ่งแล้วก็หักตรงยอดมันอีกทีหนึ่งหักประมาณนี้ มันก็จะแตกเด็ดหนึ่งออกสองออกสามครับอ่าเดี๋ยวชวนกลับมาดูจากคราวที่แล้วที่เป็นการ โน้มกิ่งครับจะสังเกตว่า เดิมมันเป็นต้นสูงๆอย่างเงี้ยนะครับ เป็นต้นสูงๆอย่างเงี้ย แล้วผมก็ใช้วิธีโน้มโดยใช้เชือกง่ายๆใช้ขวดใช้อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็โน้มมัดกับกิ่งต้นไม้อื่นเนี่ยสังเกตว่ามีเชือกอยู่ตรงนี้ เมื่อโน้มปุ๊บกิ่งขาวๆมันก็จะแตกยอดอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมครับ นี่ประมาณสอง สองสามเดือนเนี่ยก็จะเกิดกิ่ง สูงคิดดูว่าสูงแค่ไหนนะครับ ไอ้ที่แกลนๆมาห้าหกปีไม่โตสักทีนะครับแต่สังเกตดู ดูนะครับเนี่ยให้ดูว่ามันสูงแค่ไหน ถ้าเทียบกับมือผมนะครับ แป๊บเดียวนะครับประมาณสามเดือนอะไรอย่างเงี้ย แล้วเมื่อกิ่งมันเนี่ยกิ่งมันเริ่มขาวนะครับเราสังเกตว่ามันเริ่มขาวเป็นเป็นแบบเนี้ย หรือหรือขาวยิ่งกว่านี้นะครับอีกสักหน่อยสักประมาณสักสองอาทิตย์สามอาทิตย์ เราก็ไล่ไล่ดู ไล่ขึ้นมา จากยอดห้าคู่คู่ยอดนะครับห้าคู่ใบครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ย เราก็เด็ดเลย เราก็เด็ดตรงนี้เลยมันก็จะแตกอีกมาใหม่เด็ดหนึ่งออกสอง ออกสามอะไรเงี้ยครับ อ่านี่จะเห็นอันนี้อันนี้ดัดโค้งแล้วแตกดีนะครับ อ่าเดี๋ยวจะชวนไปดูอีกอันนึง อันนึงนี่ก็ดัดโค้งเหมือนกัน โน้มลงนะครับโน้มลงโดยใช้เชือกโยง โยงไปกับไอ้ต้นชะอมตรงนั้นอ่ะ แล้วมันก็จะแทงยอดตรงนี้นะครับจากคราวที่แล้วที่ ที่ให้ดูมันยังเล็กอยู่แต่ตอนนี้ตัว แป๊บเดียวครับไม่ไม่ประมาณเดือนหนึ่งอ่ะมันก็สูงขึ้นขนาดนี้แหละ เนี่ยมันจะแตกตรงตรงตามโค้งๆนี่ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ทีเนี้ย เนี่ยมันก็ออก หลายกิ่งนะครับเป็นยวงเลยครับ เป็นยวงเลยเนี่ย เนี่ยนี่ครับเนี่ย ไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่า แต่ถ้าอันเนี้ยถือว่ามันยังออกไม่ดีนะครับถือว่าดัดโค้งแล้วยังออกไม่ดี แต่ ลักษณะเป็นทรงต้นอย่างนี้ถ้าดัดโค้งแล้วมันแตกไม่ดีนะครับมันมันจะเกิดกิ่งกระโดงตรงโคนนะครับตรงโคนที่เราดัดโค้งครับ มันจะเกิดกิ่งกระโดงใหม่เนี่ยประมาณสี่ห้ากระโดง ซึ่งไอ้สี่ห้ากระโดงเนี่ย มันก็จะสูงสามสิบสี่สิบเซนแป๊บเดียวแล้วอีกสักหน่อยมันก็จะแซง มันจะแซงต้นใหญ่ๆเนี่ยนะครับมันจะแซงต้นสูงๆเนี่ย เพราะกิ่งกระโดง พวกนี้มันโตไวมากครับ โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปเดี๋ยวก็คงให้ดูแค่นี้ให้ดูว่า เวลามันแตกกิ่งกระโดงมันมีหลายแบบถ้ามันไม่แตกตรงกิ่งโค้งๆอ่ะ ถ้าไม่แตกกิ่งโค้งตรงนั้นมันก็จะแตกตรงโคนที่เป็นโคนผักหวานนะครับครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ